ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ก็ต้องฝากผลิตภัณฑ์ต่างๆจากบริษัทที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการไว้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา 500 ถึง 800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ปัญหามอดเจาะต้นทุเรียนจะหมดไป หากท่านใช้ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน นวัตกรรมใหม่ สูตร 2 พลังบวก ออกฤทธิ์ดูดซึมตาย กินตาย ถูกตัวตาย และไอระเหย ฟอสตาทรีน ฉีดพ่นเพื่อป้องกันและกำจัดมอดเจาะลำต้น หนอน เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง และแมลงปีกแข็งในทุเรียน ได้ครบจบทุกปัญหาแมลง อย่าลืม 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 ใช้ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์สุดยอดปุ๋ยเหลวเข้มข้นฉีดพ่นทางใบไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวละลายน้ำ 100% พืชกินหมดได้ผลแน่นอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ใช้แล้วยอดและใบพืชเขียวสดใสเป็นมันพร้อมต่อการเจริญเติบโตและการออกดอกไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวขนาดแท้ที่ชาวสวนชั้นนำใช้มากว่า 20 ปีไฮพาวเวอร์ 5 25 30 สะสมอาหารสร้างตาดอกทำให้ออกดอกดีสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นไฮพาวเวอร์ 15 15 15 ขยายขนาดทำให้ใบใหญ่ขยายขนาดผลทำให้ผลโตให้อย่าลืมใช้ปุ๋ยทางใบใช้ปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ได้ที่ร้านเคมีเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน
ท้อ นิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไซโฟแคลมาแล้วครับพี่สูตรจากอิตาลีแคลเซียมโบรอนของแท้สะสมอาหารออกดอกออกผลดีแน่ป้องกันผลแตกก่อนแก่รวยกันแน่ๆงานนี้ ใช้ไซโฟแคลแล้วดีสุดๆส้มโอทุเรียนมังคุดชมพูละมุดก็ดี รวยกันเห็นแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีต้องเลือกใช้ของดีไซโฟแคลซีดีจ้า ไซโฟแคลสารแคลเซียมโบรอนของแท้สูตรน้ำใสสีฟ้าสำเร็จรูปจากอิตาลีแคลเซียมสูงถึง 15% ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดและพืชผักต่างๆย้ำไซโฟแคลเจ้าของเดียวกับซิลิคอน 2000 ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดเอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุก
ไฮแม็กคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแม็กฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแม็กใช้ไฮแม็กฉีดก่อนเก็บทุเรียน 2 เดือนไฮแม็กจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแม็กเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่าเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาทั้งภาคตะวันออกตั้งแต่ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนั่นก็คือทุเรียนทำไมปีนี้ดอกออกน้อย ออกมาเสร็จแตกใบอ่อนเลยบางสวนยังไม่ได้ดอกเลยแต่ก็แตกใบอ่อน พี่นศกรครับเรื่องนี้เป็นคำถามซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปฟังรายการจะนำเสนอประเด็นตรงนี้ไปแล้วแต่นี่ ก็ยังคงเป็นปัญหาหลัก แล้วนี่ก็เข้าสู่สิ้นเดือนธันวาคมแล้วพี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ไม่สบายใจครับเป็นความทุกข์กังวลจะให้น้ำก็กลัวใบอ่อนมาเพราะใบอ่อนมันก็ทำท่าจะมาแล้ว แล้วเราจะจัดการอย่างไร ประเด็นตรงนี้ คิดว่าเรามาทบทวนสาระความรู้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะนำเอาข้อมูลเหล่านี้ไปสู่การตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาในสภาพสวน ซึ่งในส่วนของสาเหตุนั้นเราไม่ย้อนข้อมูลกลับไปนะครับ เราแค่สรุปให้ฟังว่าภาวะความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ ถ้าเราดูในรอบ 10 ปี ก็หมายความว่านี่คือฤดูกาลในปกติของในอดีต ถ้าเรามาดูเรื่องของดินฟ้าอากาศสภาวะอากาศที่ร้อนกลางวันและมีความชื้นสัมผัสสูง ก็จะทำให้ระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid นั้นสูงขึ้น การออกดอก ก็ไม่เกิดขึ้นเพราะไม่มีสภาวะความเครียด อันนี้คือสรุปในทางวิชาการ ส่วนในด้านเทคนิคการจัดการนั้น เราก็ได้นำเรียนตั้งแต่เมื่อวานยกตัวอย่างไว้แล้วว่า ในสภาวะบางสภาวะ เขาสะสมความสมบูรณ์พอแล้ว เขาต้องการความเครียดและเขาก็จะขยายพันธุ์คือออกดอก แต่เรายังเป็นห่วง เรายังดูแลจัดการใส่ปุ๋ยให้น้ำต้นปัจจัยบำรุงทุกอย่างครับ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของความสมบูรณ์ที่ยังไม่สมดุล ก็เลยกลายเป็นไม่ออกดอก พอมาถึงจุดตรงนี้กำลังเข้าจะหมดฤดูกาล ถึงเวลาใบแก่เสร็จ อากาศเอื้อเอา เขาก็จะออกดอก ให้ดูเลยครับ ลมหนาวอากาศหนาวเย็นที่ผ่านมาทำลายใบอ่อนไม่ได้เลย นั่นเป็นคำตอบแล้วว่ามันมีระดับฮอร์โมนของความ GA หรือ gibberellic acid ในต้นนั้นสูงมาก อันนี้คือทวนให้เท่านั้นเอง ซึ่งในส่วนของปริมาณการแตกใบอ่อนเราก็ได้นำเรียนไปแล้วครับ มี 30% ไม่มีผลกระทบต่อการออกดอก 50% มีผลกระทบแน่นอน แต่ว่าถ้าแตก 100% ยิ่งมีผลกระทบมากที่สุด นี่คือปริมาณการแตกใบอ่อน ในแนวทางของการที่เราจะเข้าไปสู่การจัดการ เราก็จะแยกประเด็นไว้ให้เห็นนะครับ อันนี้ผมทบทวนให้อีกครั้งก็คือ 30% เราก็ ทราบว่าไม่มีผลต่อการออกดอก เราก็ใช้ปัจจัยไปเร่ง ให้ใบ 30% เหล่านี้ แก่เร็วโดยชุดปัจจัยสะสมความสมบูรณ์หรือเร่งให้ใบแก่ ส่วนถ้าเป็น 50% ตรงนี้ เป็น2ทางเลือก ใช้ปัจจัยชุดสะสมกับใช้สาร ทุเรียนที่เราเรียกกันว่าตัวฮอร์โมนตัวแพโคบิทาโซน อย่างเช่นทวาย 25% นำไปให้กับใบอ่อนที่ขี้แล้วกลางแล้ว ในระดับ 50% 70% หรือ 100% ก็แล้วแต่ อันนี้เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างจะหวังผลได้ และในส่วนของ ตรงนี้แหละครับ เมื่อหลังจากมีการให้แล้วเราก็จะมีเทคนิคในการสะสมหรือในการชักนำให้ออกดอกต่อไป ผมจะไม่พูดถึงปริมาณดอกที่มีอยู่ในทรงพุ่ม แต่มันมีส่วนสัมพันธ์นะครับ คือถ้ามันมีดอกรุ่นพี่ได้เท่าไหร่เราก็ต้องเก็บไว้ เราก็พ่นบำรุงทั้งใบและดอกไปในเวลาเดียวกันก็ได้ แต่สิ่งที่เรากำลังจะคุยคือการเพิ่มปริมาณดอก ดังนั้น สิ่งที่ กำลังจะให้พี่น้องเกษตรกรมองเห็นคือว่า กรณีของทุเรียนที่ หางปลาเพิ่งขยับออกมา เราก็ยังคงรอดูอาการ คำว่ารอดูอาการนั้น เราคงจะใช้หลักการสำคัญคือใช้ปัจจัยในการส่งเสริมการออกดอก คือใบยังไม่คลี่นะครับหรือใบยังไม่กลาง เราก็จะใช้สูตรส่งเสริมการออกดอกมีโพแทสเซียมไนเตรต 13046 มีสารสกัดจากสาหร่ายมีพลังงานในรูปของกรดอะมิโนมีอะโทนิกมีฮอร์โมนไซโตไคนิน ไปเพิ่มการออกดอกโดยพ่นไปที่ใต้ใบและท้องกิ่ง อันนี้คือส่วนที่เรา ดำเนินการ ในกรณีต่อมา ถ้าเป็นกรณีที่พี่น้องเกษตรกรจะเพิ่ม ในลักษณะของการชะลอใบ เราก็สามารถที่จะพอทำได้ครับด้วยตัวปุ๋ยอาจจะเป็น 0 42 56 นะครับ 0 25 30 หรือ 0 52 34 ในอัตราต่ำบวกกัน กับธาตุอาหาร อย่างเช่นในส่วนของตัวแมกนีเซียม จริงๆแล้วเนี่ย กรณีนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงครับเพราะว่ากรณีของปุ๋ยด่าง ก็จะมีผลต่อธาตุที่เป็นโลหะหนัก ไหนๆจะพ่นแล้วเราก็ใส่แคลเซียมโบรอนเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสูตรสำเร็จอีกสูตรหนึ่งของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรก็คือมีโพแทสเซียมไนเตรต 13 0 46 500 กรัม โมฟรุต ก็คือแคลเซียมเดียวมีนิปโบรอนเดียวโมฟรุตก็ใส่300นิปก็100นะครับอะโทนิก100ถ้า เติมแมกนีเซียมเข้าไปอีกถ้าหนาวก็ใส่สังกะสีเข้าไปอันนี้ก็ลูบเฉพาะ หางปลาที่ยังแดงอยู่ ตรงนี้จะช่วยเขาได้ในระดับหนึ่งพ่นได้ทั้งที่หางปลาขยับและหางปลาเริ่มคลี่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะไปทำให้ใบแก่ เราทำได้ เท่ากับว่า กรณีหางปลาที่ยังไม่ขยับหรือ หางปลาคลี่แล้วมีใบเกิน 50% เรา คุมใบด้านนอกให้แก่เร็วให้ชะลอตัว เราชักนำการออกดอกอยู่ภายในทรงพุ่ม ทีนี้ถ้ากรณีต่อมา ใบคลี่แล้วใบกลางออกมาแล้วใบเขียวแล้ว หมายความว่าเป็นการแตกใบอ่อนแน่นอนและจะเกิน 50% ของทรงพุ่ม ตรงนี้เราทำได้2แนวทาง คือใน2แนวทางเนี่ยผมต้องให้พี่น้องเกษตรกรเป็นผู้เลือกครับ แนวทางที่1ก็คือใช้สูตร ตามที่ได้อธิบายมา คือเร่งให้ใบแก่การพ่นเร่งให้ใบแก่ด้วยโพแทสเซียมไนเตรตสาหร่ายอะมิโนอะโทนิกมีในส่วนของธาตุอาหาร มีแคลโมฟรุตนิป ไฮแม็กอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราจะพ่น2ครั้งห่างกัน5หรือ7วัน อันนี้คือพ่นไปที่ใบอ่อนที่กลางแล้วคลี่แล้วเขาจะเขียวเร็วที่สุด ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูว่า ระยะเวลาของการออกดอกของทุเรียนยังมีอีกนานไหมก็ตอบได้ว่า ยังมีเวลาอีกเกินกว่า1เดือนครับเพราะอะไร สิ่งหนึ่งที่ผมมีโอกาสคุยกับเพื่อนๆชาวสวนด้วยกันนะครับก็เล่าให้ฟังว่าเราลองย้อนสถิติกลับไปสิ ในอดีตทุเรียนในภาคตะวันออกเราผลไม้เงาะมังคุดเนี่ย มันจะมีเข้าสู่ตลาดเต็มตลาดในเดือนพฤษภาคมนั่นหมายความว่าเขาออกดอกอยู่ในเดือนธันวา แต่ในทางอีกส่วนหนึ่งบางปีชุกมากอยู่ในเดือนมิถุนาก็เท่ากับว่าผลไม้เหล่านี้ออกดอกอยู่ในเดือนมกราคม ดังนั้น เท่ากับว่าในเดือนหน้าคือเดือนมกราคมเรายังมีเวลาที่จะให้ผลไม้ของเราออกดอกอีก1เดือน เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆเพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีเวลาตรงนี้เราก็ใช้สูตรนี้ไป ก็คือทำให้ใบแก่เดี๋ยวเขาฟอร์มตัวอากาศก็ช่วยในระดับหนึ่งความหนาวเย็นก็ยังพอมีอยู่เล็กน้อยก็จะช่วยสร้างความเครียดและทำให้เขาออกดอกได้ในเดือนหน้า ส่วนอีกแนวทางหนึ่ง นั่นหมายความว่า เป็นบางพื้นที่ครับเป็นบางพื้นที่ที่เป็นลักษณะดินอุ้มน้ำหรือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นสูงมีหมอกมีน้ำค้างแรง การแตกใบอ่อนของเขาค่อนข้างจะเป็นจำนวนมาก คือให้ความหมายว่า ในส่วนของทุเรียนมีการแตกใบอ่อนมาก แล้วใบกลางแล้วใบโตแล้ว ดังนั้น เราก็จะต้องกลับเข้ามาดูในแนวทางที่2ละคือแนวทางที่1เนี่ยเราดูว่ามันจะมีความเสี่ยง เพราะเราจำได้ครับว่าพอผ่านกลางเดือนมกราคมไปเนี่ย ในอดีตลมทะเลมันเริ่มเข้า พอลมทะเลเข้าการออกดอกก็จะยาก ที่ยากเนี่ย อธิบายว่าเพราะสาเหตุคือระดับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ในต้นมีขึ้นสูงจากความร้อนความชื้น เพราะฉะนั้นตัวแก้ก็มีอยู่ตัวเดียวคือตัวสารทุเรียนหรือฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนดังนั้น เราก็มีคำแนะนำว่าถ้าทุเรียนของท่านแตกใบอ่อนมาก ใบกลางแล้วใบคลี่แล้ว เราคงจะต้องใช้วิธีนี้ครับก็คือเอาสารทุเรียนหรือฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนนั้นให้ไปที่ใบ โดยเราจะรอให้ใบนั้นเข้ากลางเต็มที่ มันอาจจะไม่ได้กลางเหมือนกับหน้าฝนนะครับ แต่เมื่อใบเข้ากลางเต็มที่พร้อมรับมีปริมาณใบมากเราก็ไล่เข้าไปคือพ่นไปที่ใบ หลังจากนั้นเราก็จะพ่นปัจจัยสะสมอีก2ครั้ง เราก็จะมีโอกาสได้ดอกแน่นอนคืออธิบายอย่างนี้ สูตรที่1นะครับเร่งให้ใบแก่ มีโอกาส ได้ดอก แต่ถ้าเป็นกรณีแนวทางที่2นะครับโอกาสได้ดอกจะสูงกว่าแนวทางวิธีที่1นั่นหมายความว่า ถึงแม้ว่าพอผ่านกลางเดือนมกราไปจะมีภาวะความชื้นเข้ามาจะมี ส่วนของลมทะเลเข้ามาบ้างซึ่งจะมีหรือไม่มีนั้นเราก็ต้องติดตามเพราะว่าช่วงนี้ ดินฟ้าอากาศมันแปรปรวน พี่น้องเกษตรกรหลายท่านไปดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาผมย้ำนะครับสิ่งที่กรมอุตุนิยมวิทยานั้นเขานำเสนอเนี่ยโอ้โหมันจะหนาวไปถึงมกรากุมภาอันนี้ไม่ใช่ภาคตะวันออกนะครับต้องดูในรายละเอียดต้องเจาะลงไปในเรื่องข้อมูล ไม่ใช่ตะวันออกครับมันเป็นภาคเหนือ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ประมาท คือถ้าเราไม่ได้ดอกในปริมาณที่เพียงพอเนี่ยมีผลกระทบต่อรายได้เราก็จำเป็นต้องใช้วิธีที่2นั่นก็คือการใช้ตัวฮอร์โมนตัวพาคาบิทาโซน เข้าไปในช่วงของใบที่กลางเต็มที่แล้วก็พ่นสะสม2ครั้ง หลังจากนั้นเราก็จะได้ดอกในปริมาณที่มากขึ้นแล้วก็ได้ดอกที่แน่นอนกว่าวิธีที่1ประเด็นก็เป็นคำถามครับว่าแล้วกรณีสารทุเรียนเนี่ยเราใช้เท่าไหร่ ผมสรุปให้เป็นประเด็นพอเข้าใจในง่ายๆก็คือถ้าเป็นสารอย่างเช่นทวาย 25% เนี่ยเราก็จะใส่แค่300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรครับแต่ถ้าเป็นชนิด 15% เราก็ใส่500 ซีซี ต่อน้ำ200 ลิตร การพ่นไปที่ใบนั้นเราก็ต้องอาศัยจังหวะนะครับรอให้ใบเขากางเต็มที่มีแขนงก็ไล่ไปที่แขนงด้วยมีใบด้านนอกก็พ่นเน้นเป้าหมายไปที่ใบอ่อนตรงไหนก็พ่นตรงนั้นแต่ก็ระมัดระวังนะครับอย่าไปพ่นให้ มีส่วนในการที่ไปย้อยลงดินอันตรายเพราะมันมีคำแนะนำหลายคนครับบอกว่าให้พ่นเผื่อดินด้วยมันเป็นความเสียหายที่รุนแรงในระยะยาว ประการต่อมามีคำถามครับแล้วมีผลกระทบต่อ ดอกรุ่นพี่หรือไม่ ตอบได้เลยครับว่ามีแต่ ในคำว่ามีเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรเป็นผู้ที่เคยติดตามฟังสาระรายการของเรา ท่านยังจำได้นะครับว่าถ้าในกรณีดอกทุเรียนที่ท่านต้องการมีให้ติดดีเนี่ยเราจะใช้สารทุเรียน ในอัตรา 250 ซีซีร่วมกับ ในส่วนของโบลอนร่วมกับเอิร์ธ23 หรือไททานิกร่วมกับอะโทนิกฉีดไปที่ดอกในระยะหัวกำไลมะเขือพวงแก่หัวกำไล เพราะฉะนั้น พูดถึงข้อดีในการดึงดอก ในสารถ้าบังเอิญมันไปโดนดอกก็จะทำให้ดอกนั้นติดดีขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่เรามีงานวิจัยแต่ข้อเสียล่ะมันก็มีนะครับมีตรงไหนตรงที่ว่า กรณีดอกที่เรา พ่นสารเข้าไปเนี่ยเขาอาจจะมีผลกระทบในระยะการพัฒนาผลอ่อนเขาจะช้ากว่าปกติประมาณ15วัน คือการพัฒนาผลนี่เขาติดดีจริงแต่การพัฒนาผลจะช้าเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเรียนผูกเราก็เรียนแก้ ในเมื่อเราติดผลดีแล้วเราก็จะใช้ปัจจัยไปกระตุ้นที่ผลอ่อนโดยตรงก็ไปแก้การพัฒนาตรงนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสารสาหร่ายอะมิโนฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid มิยาโทนิกอะไรปัจจัยเหล่านี้อันนี้คือส่วนที่เป็นผลกระทบทั้งข้อดีและข้อเสียซึ่งในการพ่นนะครับเราก็อาจจะเข้าใจนิดนึงว่าตำแหน่งที่เป็นใบอ่อนเราก็พ่นไปครั้งเดียวหลังจากนั้นเราก็จะพ่นปัจจัยเชิงสะสมอีก2ครั้ง ซึ่งในส่วนของผลการใช้ตรงนี้ เราต้องเข้าใจครับว่าพื้นฐานใบเขาดี อากาศเขาเอื้อ ระยะเวลาก็จะเร็วกว่าปกติ นะครับ30 วันก็อาจจะได้เห็นดอกเลย ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือ เราก็เข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอก อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้มีประเด็นต่อมาอีกครับว่าแล้วถ้าเราไม่ใช้สารล่ะคือท่านก็ได้รับข้อมูลว่าเราไม่ควรใช้เพราะใช้แล้วมันทรุดโทรมมันล้มหายตายจากมันอันตราย เรื่องนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับเพราะว่าคนที่ทำสารต้นที่สมบูรณ์กว่าต้นที่ไม่ได้ทำสารก็มีกันเยอะแยะ แต่อยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องเกษตรกรแล้วกันแต่มีประเด็นที่เป็นคำถามคือว่าแล้วถ้าเราไม่ใช้สารเราก็พ่นปัจจัยนะครับทำให้ใบแก่แล้วก็สะสม เราคิดว่าเราควรจะได้ดอกแต่พอไปถึงเดือนหน้ามกราคมแล้วยังไม่ได้ดอกอีก ไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์เราก็ยังมีอีกแนวทางหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าถ้าใบเขาแก่ เขาก็ยังสามารถที่จะออกดอกได้ แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรคิดว่าท่านต้องการความแน่นอนมากกว่านี้เราก็ยังมีวิธีการสุดท้ายซึ่งเป็นทางเลือกสุดท้ายนั่นก็คือการใช้ฟรีมาสารฟรีมา inject เข้าไปภายในลำต้นก็ทำการฝังเหมือนกับฝังนิวฟอสฝังเหมือนโพลีอาฟอสนั่นแหละครับ ทีนี้ในหลักการถามว่ามันจะต้องฝังกี่เข็มต้องฝังอย่างไร รายละเอียดเราจะต้องมาทำความเข้าใจ อย่างถูกต้องนะครับ ประการแรกเราจะต้องทำการวัด เส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มหมายความว่าเราวัดจากชายทรงพุ่มด้านหนึ่ง ผ่านลำต้นอยู่ตรงกลางและไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่งในฝั่งตรงข้ามตรงนี้เราเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางสมมุติว่าเราวัดแล้วได้10 เมตร เราก็จะนำเอา 10 เมตรเหล่านี้ มาคำนวณในเรื่องของการใช้สารฟรีมาเราก็จะมีอัตราการใช้สารฟรีมาที่ 6 ซีซี ต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร เพราะฉะนั้นทุเรียนต้นนี้เนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 เมตร ก็เท่ากับว่าใช้ 60 ซีซี นี่คือการ inject ปลายฤดูนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงต้นฤดูเนี่ย คือมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านได้ใช้ไปแล้ว เราจะใช้ที่อัตรา 10 ซีซีต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร หมายความว่าเราเท่ากับใช้ทุเรียนต้นนี้เนี่ยใช้ 100 ซีซีถ้าเป็นต้นฤดู แต่นี่เป็นปลายฤดู เรามีงานวิจัยของเราคือ 6 ซีซีต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร เพราะฉะนั้นต้นนี้ก็ใช้แค่เพียง 60 ซีซี ใน 60 ซีซีนี้เราก็จะใช้สลิงดูดแยกเป็น 3 เข็ม เข็มละ 20 ซีซี ถามว่าสารตัวนี้ต้องผสมอะไรหรือไม่ ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับ เราใช้เพียวๆ ผสมน้ำกลั่นไหม ไม่ ส่วนตัวที่จะผสมได้คืออะโทนิก อะโทนิกนั้นเราก็จะใช้ประมาณ 1 ซีซีต่อเข็ม โดยประมาณนะครับ มากก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไร เราก็จะทำการ inject ในลักษณะของการฝังนั้น เราต้องเข้าใจนะครับว่าเราจะต้องดูช่องทางในแต่ละเข็มเนี่ยให้สารไม่มีกิ่งขวาง ให้เขาวิ่งพุ่งขึ้นไปสู่ด้านบน ได้อย่างสะดวก ถ้ามันมีกิ่งขวางเราก็อาจจะฝังเหนือกิ่งหรือข้างกิ่ง เพราะว่าถ้าเราไปฝังใต้กิ่ง สารทั้งหมดมันจะวิ่งเข้าไปกิ่งนั้นกิ่งเดียว เหมือนกับที่เราเคยทำงานศึกษา หลังจากที่เราอินเจ็คเข้าไปแล้วเสร็จ เราจะต้องใช้น้ำเป็นตัวกระทุ้งส่ง หมายความว่าใช้น้ำเป็นตัวส่ง ในปริมาณมากหนึ่งครั้ง เพื่อดันสารให้เหล่านี้ให้เคลื่อนตัวขึ้นไปสู่ด้านบนไปอยู่ที่ปลายใบ เขาก็จะไปคุมอยู่ที่ยอดอ่อน หรือไปคุมอยู่ที่ใบแก่ทำให้เกิดการสมดุลหมายความว่า เราก็จะมีระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ที่ไม่ทะลุทะลวงขึ้น ในขณะเดียวกัน การสะสมการสร้างความเครียด การชักนำให้ออกดอกก็จะเป็นปัจจัยที่เรามาต่อส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะทำการชักนำให้ออกดอก ภายในระยะเวลาหลังจากที่ inject เข้าไปแล้ว 20 วัน เราก็จะเริ่มพบเห็นการพัฒนาตาดอก นี่คือแนวทางสุดท้ายที่เป็นทางเลือกสำหรับกรณีท่านที่ ยอมรับว่าถ้าเราไม่ ได้ดอกในสวนทุเรียนของเรา เรากระทบต่อความเสียหาย เราก็สามารถที่จะเลือกทำเป็นต้นๆไปได้นะครับ ส่วนท่านที่ได้ดอกแล้วในระดับหนึ่งมีบางต้นที่ยังไม่ออก แล้วคิดว่ามันไม่ได้เราต้องให้ออก เราก็จะไปปฏิบัติเฉพาะต้นเหล่านั้น ประเด็นอยู่ที่ว่าเรา พอใจหรือเราต้องการที่จะทำหรือไม่ ถ้าเราต้องการที่จะทำเลยเราก็ทำได้ครับ แต่ถ้าเป็นส่วนของผมเองผมคิดว่ารออีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าทุเรียนที่ แตกใบอ่อนอันนี้เราทำได้เลยแต่ทุเรียนใบแก่ เขายังพร้อมต่อการออกดอกยังมีเวลาก็ให้เขาออกโดยธรรมชาติไป วันเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ